สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เจ้าสาว รักสลาย หลังแต่งไม่ทันข้ามคืน เรียกได้ว่าวันแต่งงานนั้นถือเป็นเรื่องราวที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผู้หญิง และเป็นอีกหนึ่งความสำคัญของคู่รักที่จะคบหาดูใจและทำความรู้จักกันอย่างถ่องแท้ ก่อนตัดสินใจแต่งงานกับใครสักคน อย่างไรก็ตาม งานนี้หญิงสาวผู้โชคร้ายรายหนึ่ง จากกรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย เธอกลับเพิ่งทราบความจริงอันโหดร้ายในคืนวันแต่งงานนั่นเองว่า แท้จริงแล้วเธอไม่ได้รู้จักเจ้าบ่าวดีเท่าที่ควร และเขาก็ไม่ได้มีใจให้เธอเลยสักนิด โดยจากรายงานของเว็บไซต์ World of Buzz วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2556 ได้เผยเรื่องราวแสนเศร้าของเจ้าสาว ที่เธอได้นำมาเผยแพร่ใน TikTok ชี้ว่า เธอเพิ่งจะมีโอกาสสัมผัสประสบการณ์การเป็นเจ้าสาวได้เพียงแค่วันเดียว ก่อนที่เธอจะตัดสินใจขอยกเลิกงานแต่งงานในครั้งนั้น เมื่อได้ทราบความจริงว่าสามีหมาดๆของเธอนั้น แท้จริงแล้วชอบไม้ป่าเดียวกัน หญิงสาวที่ระบุข้อความว่า ขอแต่งงานเหมือนราชินี สุดท้ายเหมือนฝุ่น ยังได้เผยภาพของตัวเองในชุดแต่งงานแสนสวย สถานที่จัดงานแต่งงาน ภาพแต่งงาน รวมถึงภาพบันทึกบทสนทนาในแชทของเธอกับเจ้าบ่าว และคนรักของเจ้าบ่าว ซึ่งเป็นผู้ชาย มาเผยให้ชาวโซเชียลได้เห็น แท้จริงแล้วหลังพิธีแต่งงานสิ้นสุดลง ในคืนนั้นซึ่งควรจะเป็นค่ำคืนของคู่บ่าวสาว แต่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวกลับปฏิเสธไม่ขอร่วมเตียงเดียวกันกับเธอ ก่อนที่เขาจะยอมรับในที่สุดเรื่องที่ตัวเองชอบผู้ชาย และเขาก็ตั้งใจให้เธอ มาเป็นฉากหน้าเพื่อปิดบังตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเท่านั้น หญิงสาวยังระบุข้อความว่า มันจบแล้ว เขาไม่ได้รักฉัน เขารักผู้ชายของเขา ทางเราขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ก็ขอบคุณข่าวจากสยามท็อปปิกครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะฮะ ขอบคุณครับ